ยังพาไปเที่ยวกันอีกนะครับ อันนี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเหมือนกันที่สุพรรณบุรีเขาบอกว่าบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่นี่คล้ายๆกับปางอุ๋ง
ค่ะ
ที่แม่ฮ่องสอนไปดูกันเหมือนหรือเปล่านะครับสำหรับที่ตรงนี้นะครับคือที่อ่างเก็บน้ำบ้านเขาวงอยู่พื้นที่หมู่
อืม
4 ตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างของสุพรรณบุรีเป็นผืนป่าสลับกับทิวเขาอากาศเย็นสบายครับหลายคนที่มาที่นี่บอกว่าเหมือนปางอุ๋งที่แม่ฮ่องสอน จุดนี้ห่างจากกรุงเทพไป 250 กิโลเมตรนะครับก็เริ่มเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากขึ้นมีการถ่ายภาพมีการแชร์การส่งต่อกันในโลกออนไลน์วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอุณหภูมิต่ำสุดช่วงกลางคืน 9 องศาเซลเซียสช่วงกลางวันก็อุณหภูมิขยับขึ้นมาอยู่ที่ 15 ถึง 18 องศาที่นี่ ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เพราะฉะนั้นได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ
ค่ะ
แท้ๆเลยนะครับน่าไปน่าไปทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าอาวาสวัดพุร้อนและชาวบ้านต้องการหาวิธีรักษาป่าให้คงอยู่กับชุมชนก็ขอจดทะเบียนเป็นป่าชุมชนจากกรมป่าไม้เมื่อปี 2547 ช่วยกันดูแลไม่ให้ป่าถูกทำลายแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านรวมทั้งรักษาแหล่งอาหารทางธรรมชาติเอาไว้ด้วยครับ
ค่ะ SMS ก็บอกถึงอุณหภูมิในหลายพื้นที่นะคะ
ครับ